สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Oil The Tarot 3659 นะคะ ก่อนอื่นเลยใครที่เข้ามาฟังเข้ามาชมคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดติดตามนะคะ กดไลค์นะคะ เป็นกำลังใจให้ออยในการทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ อยากให้เพื่อนๆที่เข้ามาชมนะคะ รับพลังงานดีๆ รับสิ่งดีๆไปจากออยในวันนี้นะคะ วันนี้เรามี pick a card นะคะ มาให้เพื่อนเลือกอยู่ 3 ใบด้วยกันนะคะ มีใบที่1นะคะ ใบที่2 แล้วก็ใบที่3นะคะ วันนี้เราจะมาทำหัวข้อเกี่ยวกับในเรื่องของความรักนะคะ เนื้อคู่ของ คุณคือใครนะคะ เนื้อคู่คนถัดไปของคุณคือใครนะคะ ดวงอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ เพราะว่าคลิปนี้เป็นการดูดวงโดยรวมไม่ใช่การดูดวงส่วนตัวนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ถ้าฟังแล้วรู้สึกไม่ดี รู้สึกไม่สบายใจอย่าเก็บเอาไปคิด อย่าเก็บเอาไปใส่ใจนะคะ ในเรื่องความรักนะคะ ในความคิดของออยเนาะ เมื่อเรามีรักอย่างแท้จริงแล้วนะคะ เรื่องรูปลักษณ์ภายนอกมันเป็นเพียงแค่ของตกแต่งนะ เราจะรับรู้และเข้าใจความเป็นจิตวิญญาณที่แท้จริงของกันและกัน มันไม่ใช่แค่เรื่องของใบหน้าความสวยความหล่อ อาจจะบ่มเพาะความลำบากการเสียสละนะคะ เป็นความรักแท้ที่งดงาม มันอาจจะไม่ใช่การครอบครอง บางคู่บางคนอาจจะไม่ได้อยู่ด้วยกันนะคะ แต่ยังมีความห่วงใยคิดถึงกันเสมอเมื่อเวลาผ่านไป ขอให้ทุกคู่ทุกคนทุกความสัมพันธ์ที่เข้ามาฟังคลิปนี้นะคะ เป็นเรื่องที่ดีงามให้แก่กันและกันนะคะ ถ้าเลือกไพ่ได้แล้วนะคะ เราไปเริ่มกองแรกกันเลยดีกว่าเนาะ สำหรับเพื่อนๆที่เลือกกองแรกนะคะ คนที่เข้ามาฟังคลิปนี้นะ จะเป็นคนโสดก็ได้ คนมีคู่ก็ได้ สถานะไม่ชัดเจนก็ได้นะคะ คนที่กำลังดีลกันอยู่ก็ได้นะ ออยมองเห็นอาจจะเป็นชาวมีนพิจิกกรกฎนะคะ พฤษภกันมังกรนะ คนที่คุณดีลอยู่นะคะ อาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายนะคะ เมษสิงห์ธนู แต่เด่นๆชัดเลยก็จะเป็นชาวราศีกุมนะคะ ในตอนนี้เนาะ เขาอาจจะเป็นคนที่ปิดกั้นความรู้สึก เป็นคนที่เก็บความรู้สึกเก่งนะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าในตอนนี้นะคะ เขาอาจจะผ่านเรื่องราวที่เจ็บปวดเสียใจมากๆมาก่อนนะ อาจจะมี เหตุการณ์รักสามเศร้านะ เหตุการณ์แทงข้างหลังอกหักสุดๆ เจ็บปวดสุดๆสำหรับเขามานะคะ ทำให้ตอนนี้เขาอาจจะยังไม่เปิดใจในความสัมพันธ์นะคะ แต่ถามว่าเขารู้สึกดีไหม เขารู้สึกดีนะคะ เขารู้สึกดีกับคุณนะ เขาอยากจะเริ่มต้นใหม่ด้วยแหละนะคะ มี Judgment มาบอก แต่ว่าในตอนนี้เขายัง ไม่ลืมความรู้สึกเก่าๆที่ทำให้เขาเจ็บปวดนะคะ บางคนอาจจะเป็นคนที่เคยผ่านการแต่งงานมีครอบครัวมาก่อน เป็นพ่อม่ายแม่ม่ายนะคะ บางคนอาจจะดีลกับคนที่อยู่ต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนนะ อาจจะเป็นคนต่างจังหวัดนะคะ อาจจะเจอกันในโลกออนไลน์ก็ได้นะคะ ถามว่าเขาชอบคุณไหม เขามีความรู้สึกดีๆให้กับคุณนะคะ แต่ตอนนี้เขายังอยู่ใน เขายังเยียวยารักษาความรู้สึกตัวเองก่อน เขายังแบบ ให้เขาปลดล็อกความรู้สึก เขาให้อภัยตัวเองได้ เขาให้อภัยความสัมพันธ์ที่ผ่านมาได้นะคะ แล้วเขาจะสามารถเริ่มต้นใหม่กับคุณได้นะคะ คนคนนี้นะคะ ถามว่าถ้าเกิดได้คบกันแล้วนะคะ จะเป็นในรูปแบบไหนบอกได้เลยนะคะ10ถ้วยขึ้นมาบอกว่ามันเป็นความรู้สึกที่ดีงามมากๆนะคะ มันเป็นความอิ่มเต็มนะคะ บางคนบางท่านนะคะ ได้ไปถึงการแต่งงานมีบุตรมีครอบครัวที่สมบูรณ์แบบมีความรักความอบอุ่นซึ่งกันและกันนะคะ แต่ตอนนี้เขาอาจจะยังไม่ ตัดความรู้สึกเก่าๆความเจ็บปวดของตัวเองไม่ได้นะคะ ให้เขานะคะรักษาความรู้สึกของตัวเองเยียวยาปลดล็อกสิ่งต่างๆได้ก่อนนะคะ โอเคนะคะ งั้นเราไปต่อกันกองที่2เลยดีกว่าเนาะ สวัสดีค่ะสำหรับเพื่อนๆที่เลือก การ์ดใบที่2นะคะ คลิปนี้นะคะ สามารถดูได้ทั้งคนโสด คนมีคู่แล้วก็สถานะไม่ชัดเจนเนาะ สำหรับคนมีคู่นะคะ อาจจะเป็นคู่ twin flame ก็ได้นะคะ ทั้ง4คทานะคะ แล้วก็2ถ้วยออกมาบอกนะคะ อาจจะเป็นเนื้อคู่ทางจิตวิญญาณซึ่งกันและกัน เป็น The Sun ของกันและกันนะคะ บางคนนะคะ คู่ของคุณอาจจะเป็นคนที่เกิด วันอาทิตย์นะคะ ธาตุน้ำก็ได้นะคะ มีนพิจิกกรกฎนะคะ พฤษภมังกรกัน แล้วก็ เมถุนตุลกุมนะคะ อาจจะเป็นคนที่เกิดราศีนี้แหละนะคะ ถามว่า เขามีความรู้สึกยังไงให้กับคุณนะคะ เขามีความรู้สึกว่าคุณคือเนื้อคู่ของเขานะ คุณคือความหวัง คุณคือความรู้สึกดีๆ คุณคือความสุขของเขา คุณคือครอบครัวของเขาเลยนะคะ อาจจะเป็นเนื้อคู่ของคุณ เป็นแฟนของคุณในปัจจุบันนี้ก็ได้นะ สำหรับคนที่มีคู่นะคะ ถ้าถามถึงคนโสด คนโสดในตอนนี้นะคะ หรือคนที่อยู่ในสถานะไม่ชัดเจนนะ คนเก่าๆของคุณจะกลับเข้ามานะคะ คนเก่าๆของคุณจะกลับเข้ามานะ อาจจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่านะคะ อาจจะเป็นรักต่างวัยก็ได้นะคะ ตอนนี้อยู่ในช่วงที่ห่างกันสักพักอยู่นะคะ ถามว่าเขาทำยังไงกับสถานการณ์นี้นะคะ ตอนนี้เขาก็ได้แต่แอบส่องแอบมองคุณนะคะ อาจจะเป็นคุณก็ได้นะคะ อาจจะเป็นคุณก็ได้หรือเขาก็ได้นะคะ แอบส่องแอบมองกันนะคะ สำหรับเด็กถือดาบออกมาบอกนะคะ ว่าเขาแอบส่องแอบมองคุณแหละ อาจจะตามสื่อโซเชียลต่างๆนะ สำหรับบางคนบางท่านนะคะ แต่ถ้าถามว่า มีนอกเหนือกว่านี้ไหมนะคะ อาจจะเป็นเพื่อนในวัยเด็กของคุณก็ได้นะ ตั้งแต่อนุบาลผึ่งหน่อยพุ่นละค่ะ <laughs> ตั้งแต่สมัยอนุบาล อาจจะเป็นเพื่อนในวัยเด็กนะคะ อาจจะเป็นเพื่อนของคุณนะคะ ที่พัฒนานะคะ สามารถพัฒนาจากเพื่อนกลายมาเป็นแฟนนะคะ อาจจะกำลังรอดูอยู่นั่นแหละ รอเสียบนะคะ นั่นแหละ เธอเลิกกันเมื่อไหร่นะ เดี๋ยวฉันจะมาแทนที่ <laughs> ค่ะ เขามีความรู้สึกดีๆให้กับคุณนะคะ คนคนนี้นะ เขายังรู้สึกมีความคุณเป็นรักแรกพบของเขาเลย เขามีความรู้สึกดีๆให้กับคุณ เขาชอบคุณมากๆนะคะ ถ้าถามว่าคบกันจะไปในทิศทางไหน อาจจะถึงขั้นแต่งงานนะ คบกันแล้วก็มีความสุขมากๆเลยนะคะ สำหรับคนคนนี้นะ ถามว่าเร็วๆนี้ไหมนะคะ ที่เขาจะกลับมานะคะ ความสัมพันธ์ในอดีตนะคะ หรือว่าเพื่อนของคุณนะคะ ที่เข้ามาในสถานะของ เขาเรียกว่ายังไงอะ อาจจะเป็นคนที่ให้คำปรึกษานะคะ คอยให้คำปรึกษาเธอนะ แต่จริงๆแล้วนะคะ เขาก็มีความรู้สึกดีๆให้กับคุณนะ เขาอาจจะมาบอกความรู้สึกมาเผยความในใจของคุณในเร็วนี้นะ อาจจะ1เดือนไม่เกิน3เดือน หรือว่านานที่สุดนะ อาจจะ6เดือนนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีในเรื่องความรักนะ เป็นความรู้สึกดีๆให้แก่กันนะ เราไปต่อกองที่3กันเลยนะคะ สำหรับเพื่อนๆที่เลือก เด็กที่3กองที่3นะคะ คนที่เลือกการ์ดใบที่3เนาะ บางคนที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะ อาจจะเป็น เพศที่3นะคะ หรือคนที่ไม่ปิดกั้นในเรื่องของเพศนะคะ อาจจะเป็นชาวเพศที่3ก็ได้นะคะ ถามว่า คนที่คุณดิวอยู่หรือเนื้อคู่คนถัดไปของคุณนั้นเขาคือใครนะคะ คนคนนี้นะคะ อาจจะเป็นชาวราศีมังกรพฤษภกันก็ได้นะ อาจจะเป็นชาวธาตุไม้เมษสิงห์ธนูนะคะ แต่เด่นๆเลยก็จะเป็นพฤษภกันมังกร แล้วก็ เมษสิงห์ธนูก็จะมีเมถุนตุลกุมเข้ามาด้วยนะคะ ถามว่าเขาเป็นคนยังไง ถามว่าเขาเป็นคนแบบไหน เขาเป็นคนรวยมากค่ะ 10 เหรียญนะคะ แล้วก็เป็นคิงเหรียญอีก รวยรวยรวยเลยนะคะ คนคนนี้ เขาเป็นคนที่มีความมั่นคงในเรื่องการเงิน หรือเป็นคนที่ไม่โรแมนติกเท่าไหร่นะคะ เป็นคนที่ไม่โรแมนติก แต่จะสนใจในเรื่องการทำงานหาเงินมากกว่า อาจจะแบบแต่งงานช้าก็ได้นะสำหรับบางคนนะคะ อาจจะแต่งงานช้า ฉันต้องประสบความสำเร็จในชีวิตก่อน ฉันต้องมีความมั่นคงในทางการเงินของฉันก่อน เขาถึงจะมา คิดในเรื่องของความรักนะ คนคนนี้เขาเป็นคนที่มีอีโก้มากๆนะคะ เป็นคนที่มีความคิดของตัวเองสูงมากนะคะ เป็นคนที่ไม่ค่อยยอมใครด้วยนะคะ มี passion ในการทำงาน มีแรงบันดาลใจในการทำสิ่งต่างๆสูงมากนะคะ คนคนนี้เขาอาจจะรอคอยคุณมานานแล้วแหละ อาจจะเป็นเนื้อคู่ของคุณในอดีต หรือจะอาจเป็นคู่ของคุณในอดีตชาติเลยก็ได้นะ ถามว่าเขารอคุณนานแค่ไหน เขารอคุณมานานมากนะคะ แฮงแมนมาบอกนะคะ เร็วๆนี้จะมีข่าวดีกับคนคนนี้ หรือคนที่มีคู่นะ คนปัจจุบันนี้แหละนะคะ ตอนที่อยู่ด้วยกันใหม่ๆอาจจะยังไม่มีอะไรฐานะครอบครัวก็ธรรมดานะคะ แต่อยู่ด้วยกันไปนะ มันส่งเสริมทางการเงินของกันและกัน ช่วยเหลือทางการเงินซึ่งกันและกันนะคะ ยิ่งอยู่ด้วยกันยิ่งมีแต่รวยกับรวยนะคะ เป็นคนที่อยู่ด้วยแล้วนะคะ ทำให้เรามีชีวิตที่ดี มีความสุขมากๆนะคะ อิ่มเต็มไปหมดทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะคะ ถามถึงคนคนนี้นะคะ สำหรับเพื่อนๆนะคะ ที่มาเลือก กองที่3นะ ต้องบอกเลยนะเป็นแบบเขาเรียกยังไงอะมันไม่ใช่ดีในเรื่องแค่ความรักความรู้สึกอย่างเดียวนะ แต่มันบ่งบอกในถึงฐานะทางการเงินแล้วก็ความสุขที่มันจะตามมาด้วยนะคะ คนคนนี้นะ แต่เขาก็เป็นคนที่มีอีโก้นะคะ เขาเป็นคนที่มีอีโก้มากๆ <laughs> ไม่ค่อยยอมคน เป็นคนเถียงเก่งอะไรประมาณนี้นะคะ แต่ถามเขาว่า เขาเป็นคนที่รักครอบครัวมากๆนะ เขาทำทุกอย่างเพื่อคนในครอบครัวได้นะคะ เขาทุ่มเท เขาทำทุกอย่างเลยนะคะ เขาเป็นคนอาจจะเป็นเนื้อคู่ในอดีตชาติของคุณก็ได้นะ มีการรอคอยกันมานานแล้ว บางคนอาจจะ แต่งงานช้า คนที่เข้ามาดูอาจจะ 30 บวกๆ หรือว่าอาจจะเป็นคนที่มีอายุพอสมควรนะคะ เนื้อคู่ของคุณอาจจะแต่งงานช้านะคะ ผ่านการผิดหวังเสียใจมาแล้วหลายครั้งนะ ไม่สมหวังสักทีนะคะ เพราะว่าคู่ ในคู่ที่แท้จริงของเขานะคะ อาจจะเป็นคุณก็ได้นะ เป็นเนื้อคู่ในอดีตชาติของกันและกันเนาะ สำหรับคนที่เข้ามาฟังคลิปนี้นะคะ ก็ออยขอให้เจอความรักที่ดีๆนะคะ เป็นรักที่ดีงามให้แก่กันนะคะ ชมคลิปจบแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์นะคะ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ออยด้วยนะคะ ขอให้ความรักปกป้องคุ้มครองทุกๆคนนะคะ สวัสดีค่ะ